สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญ เลยตรง มาให้ข้อมูลเพื่อนๆในเรื่องของการซื้อขาย ในเรื่องของการแบ่งปัน ก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องสมาคม ชาแนล ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะมีกำลังใจทำคลิป เกี่ยวกับเหรียญ เกี่ยวกับการแบ่งปัน เหรียญ ให้เพื่อนๆได้รับชมตลอดไป ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาติดตาม ข้อมูลนะครับเหรียญเลยตรง นะครับมาให้ข้อมูลเพื่อนๆในวันนี้นะครับ ครับการชมเหรียญเลยตรงนะครับคือเหรียญเลยตรงนี่เหรียญ นะครับถ้ามันตรงแล้ว มันก็ด้านหน้าด้านหลังก็จะขึ้นตรง ทั้งด้านพระบรมรูปหรือด้านรูปวัดนะครับจะขึ้นตรง ก็เลยต้อง นำเสนอในรูปแบบ ของ ด้านวัด นะครับตรงขึ้น นะครับแล้วก็หมุนไป ด้านหลัง นะครับ ก็ด้านพระบรมรูปนะครับก็ เลยตรงไปนิดหนึ่ง นะครับเลยตรงไปอยู่ที่ 12 นาฬิกา นะครับเลยตรงไปอยู่ที่ 12 นาฬิกา นะครับ นี่ก็เรียกว่าเหรียญ เลยตรง เหรียญนี้ก็ แบ่งปันได้ในราคา 150 บาท นะครับเนื่องจากว่าเหรียญนี้มี ความชำรุด นะครับ ก็ราคาก็จะตกมาเหลืออยู่ที่150 บาท นะครับถ้าหากสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักสะสม หรือว่า ช่อง รับซื้อซื้อมาขายไป นะครับ แล้วก็กลุ่มผู้ซื้อขาย นะครับติดต่อเข้ามาเรายินดีแบ่งปัน นะครับเรายินดีแบ่งปันเหรียญนี้นะครับก็ในราคาอยู่ที่150 บาทนะครับ ก็เหรียญที่2นะครับเหรียญที่2นะครับก็เป็นเหรียญเลยตรงเช่นกัน นะครับเหรียญเลยตรงเช่นกันก็หมุนไปด้านหลังนะครับ เหรียญนี้จะอยู่ที่ 13 นาฬิกา ขออภัยนะครับจะอยู่ที่ 15 นาฬิกา นะครับจะอยู่ที่ 15 นาฬิกา ก็เกือบจะ 15 นาฬิกานะครับ เลยตรงไปนะครับ เหรียญนี้ก็ เช่นกันนะครับ สภาพดีหน่อยก็อยู่ที่150 บาทเช่นกัน นะครับยินดีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับสนใจติดต่อเข้ามานะครับ เบอร์ไลน์นะครับก็ 0826691762 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ